ครับ วันนี้ผมจะพามาตกปลาทะเล แถว อันนี้แถวกะโลนฮะ หน้าหาด ช่วงนี้ก็ อย่างที่รู้กันครับเป็นโควิดมันก็ไม่มีนักท่องเที่ยว ครับ เราจะไปตกปลานู่นฮะ แถวหัวแหลมฝั่งนู้นอ่ะเราจะเดินไป ซึ่งมันจะไกลมากๆเลยแล้วก็แดดช่วงนี้ร้อนฮะดู ทะเลฮะ นี่ สัมภาระของเราเห็นไหมฮะ ครับ อันนี้เรา เดินมาจะถึงหมายแล้วฮะ หมายก็ นิดเดียวตรงนั้นแล้ว วันนี้เราก็จะลองมาตก ทะเลชายฝั่งดูฮะ เหยื่อที่ใช้วันนี้เราก็จะใช้ปลาหมึก ก็ไม่ได้ปลาหมึกสดๆครับเพราะว่าไปหา มา ตั้งแต่เช้าแต่ว่าช่วงนี้มรสุมเข้าฮะดูน้ำทะเลฮะมรสุมเข้า ก็เลยไม่ได้หมึกสดๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้ลูกกุ้งสดๆแล้ว อันนี้ทางที่เราจะเดินเลาะไปอีกนิดนึงตาม โขดหินนะฮะ เห็นไหมครับธรรมชาติ อันนี้แถวกะโลนครับ ครับ ขณะนี้เรามาถึงหมายแล้ว ซึ่ง เวลานี้ ครับ บ่ายโมง เห็นไม่ค่อยชัด นะฮะ โอเคบ่ายโมงจะ ครึ่งฮะบ่ายโมงจะ30แล้วประมาณ20บ่ายโมง20ครับ น้ำขึ้นเต็มก็บ่ายสองครึ่งฮะตอนนี้ยัง อยู่ช่วงมัน กำลังจะขึ้นหรือว่าจะลงเนี่ยฮะ ก็รอไปอีกนิดนึง ครับ เห็นภูเขาลูกนู้นไหม อันนู้น เป็นภูเขาที่ มีพระที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ตนะฮะเขาเรียกภูเขาสิรินาถ เห็นไหมครับ ทะเลภูเก็ต ทะเลภูเก็ตเนี่ย มันมีข้อดีก็คือมันจะสวยครับ มันจะเป็นสีฟ้า ครับถ้า ใครที่มา แล้วก็จะติดใจครับผมว่า มันจะสวยมากๆแต่ว่าตอนนี้ผมมาคนเดียวอยู่ฮะมันยังถ่ายได้ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวรอเพื่อนมานะฮะ แต่ว่าช่วงที่รอนี้ผมก็ผูกเบ็ดรอก่อนนะฮะ ผูกเบ็ดรอเพื่อนแล้วก็จะลองตีไปก่อน ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ จะรอเพื่อนก่อนนะครับ ลืมเอามานะฮะพลาสเตอร์ครับพลาสเตอร์ปิดแผล เราก็พันตรงนี้ไว้ครับ เห็นไหมฮะ เราจะพันแบบนี้ไว้ นี่คือเทคนิคในการตกปลาชายฝั่งฮะ โอเค เราจะพันแบบนี้ไว้นะฮะ โอเค โอเคเหยื่อแรกเราก็ ส่งไปแล้วนะครับ ครับ หลังจากที่เราโยนเบ็ดไปเรียบร้อยฮะเราก็นั่งรอ ช่วงนี้ปลาน่าจะยังไม่เข้าฮะน่าจะปลาตัวเล็กถ้าเข้าก็ปลาตัวเล็ก ไม่ค่อยมีตัวใหญ่ ต้องรอเดี๋ยวน้ำขึ้นสุดแล้วก็กำลังลงนะฮะ ช่วงน้ำขึ้นสุดนี้น่าจะมีลุ้นตัวใหญ่ อยู่นิดนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเราไม่มีเหยื่อดีๆฮะ บรรยากาศมันจะสวยมากๆนะฮะทะเลตอนนี้ เราหลบอยู่ใต้ร่มฮะเดี๋ยวรอ ให้ ร่มกว่านี้นิดนึงฮะเราค่อยออก ไป ตรงโขดหินตรงนี้ฮะ เราค่อยไปตีแถวนั้นดู แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้รอก่อนฮะ ครับช่วงนี้ปลา ไม่กินเลยนะฮะปลาไม่กินเราก็ตกปลาเล็ก พลามๆตกปลาเล็กไปก่อนนะครับตกปลาเล็กพลามๆไปก่อน ซึ่ง ไม่มีปลากินเลยครับ เงียบมาก เหยื่อเราไม่สดหรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เลย ว่าตกปลาเล็กตกใกล้ๆแถวนี้ ตกใกล้ๆแถวนี้ก็พอแล้ว ครับตอนนี้ ปลาก็ ยังไม่กิน แต่ว่าให้ดูบรรยากาศรอบๆฮะ ตอนนี้บรรยากาศรอบๆของ หาด ทะเลกะโลนฮะ บรรยากาศรอบๆเลย ครับถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดหน้าหาดฮะยาวสุดลูกหูลูกตา ของเราเลยนะฮะ จะเป็นหาดกะโลนถ้าเลยตรง หัวแหลมตรงนี้ไปนิดนึงก็จะเป็น ทะเลฝั่งกะตะนะฮะ ปลายังไม่กินเราก็ รอไปก่อนนะฮะ ค่อยๆตกไป ตกทะเลถ้าตกปลาตัวใหญ่อะเราต้องใจเย็นๆนะฮะแต่ว่าถ้าเราตกปลาตัวเล็ก ก็ ตกใกล้ๆแถวนี้ได้เลยนะฮะ แถวนี้ครับ แถวนี้แต่ว่าถ้าเราตกตัวใหญ่เราก็ต้อง ตีออกไปเลยโขดหินนิดนึงนะฮะแต่ว่าต้องรอนิดนึง ซึ่งตอนนี้น้ำ ขึ้นเต็มแล้วครับ แต่ว่าปลายังไม่กิน เรารอลุ้นปลาฮะ เรารอลุ้น ว่าจะมีปลาไซส์สวยๆมาติดเบ็ดหรือเปล่านะฮะ เรารอปลา ไซส์สวยๆนะครับ เราย้ายหมายมา ตรงโขดหินนะฮะ เพื่อที่จะรอลุ้นว่าจะมีปลาตัวใหญ่ไหม เห็นตาเป็ด เห็นคันผมไหมครับ เราย้ายมา ตรงแดดร้อนนิดนึงฮะเรามารอ หมึกไม่เข้าฮะ ลองตีหาลูกปลา นี่สายเหยื่อปลอม ลองลูกปลาไปทั่วฮะ มันจะมีลูกปลาเข้าไหม ไม่มีครับ ครับผม ตีปลาหมึก ชายฝั่งครับ ช่วงนี้ พายุเข้าครับ ไม่รู้จะมี ปลาหมึกหรือเปล่านะครับ หาเหยื่อก่อนนะฮะ จะเล่นตัวใหญ่ก็ใจต้องนิ่งครับ ต้องหาเหยื่อสดๆก่อน
我就玩个刚才，
เนาะลอง
他们说到叫土豆吧。
เวลานี้ ปลารับแขกยังไม่กินเลยครับ ปกติ ถ้ามาตกทะเลนี่มันจะมีพวกปลาข้างไฟกินแล้ว วันนี้ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่กิน ลุ้นเท่าไหร่ก็ไม่กินเลยครับวันนี้ อันนี้ก็ เวลานี้ก็ 6 โมงเย็นนะครับ มีแต่ปลาตอดตอดปลายังไม่กินเลยครับ รอลุ้นปลากินอยู่ อันนี้ผมลองเปลี่ยนเหยื่อใช้ลูกปลาทรายฮะ ลูกปลาทรายลองเปลี่ยนดูว่าไซส์ใหญ่มันจะเข้าไหม อันนี้ทะเล แถวหาดกะโลนฮะ นะ ลอง ตกลูกปลาฮะอันนี้ โอเค เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเปลี่ยนเหยื่อเป็นลูกปลาทรายแล้วมันจะกินหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ผมก็ลองเปลี่ยนดูฮะ อันนี้ย้ายหมายฮะ ย้ายหมาย ปลากิน ก็ เหยื่อหมด ก็ใช้
เอาแล้วครับใส่แล้วครับปลา
เดี๋ยวรอมันไปก่อน
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เขามาเร็วมาเร็ว
โอ้ ไซส์สวยๆครับ
ใช้5 นิ้ว
ไซส์5 นิ้วใหญ่พิเศษครับ โอเค ครับ สรุปปลาวันนี้ครับได้ตั้ง1ตัว ครับปลาไซส์สวยๆครับ ขอกลับบ้านก่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ได้ตั้ง1ตัวครับ โอเคอันนี้ทริปตกปลาชายฝั่งครับ สนุกสนุกอย่าไปคิดมากได้มากได้น้อยก็ได้เหมือนกันครับ